สวัสดีลูกค้าร้าน Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะกลับมาพบกับแอดมินอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้แอดมินก็มาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่อีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้เป็น Harley Davidson Fat Boy S ค่ะลูกค้าคันนี้เป็นรถปี 2016 นะคะสำหรับ Fat Boy S นะคะจะมาพร้อมกับเครื่อง 110 Cubic ค่ะแล้วก็ระบบเบรก ABS นะคะแล้วก็จะมีระบบ Cruise Control มาให้ด้วยนะคะ Cruise Control ค่ะเลขไมล์นะคะอยู่ที่ 9,148 ไมล์เท่านั้นเองค่ะ สำหรับ Harley Davidson Fat Boy S คันนี้นะคะเป็นรถปี 2016 ค่ะลูกค้า สเปคก็เป็นสเปคเมกา 1HD นะคะรถผลิตอเมริกาค่ะคันนี้นะคะนำเข้าจากอเมริกานะคะ สำหรับคันนี้เป็นสีดำเงา Vivid Black ค่ะก็บังโคลนหน้าบังโคลนหลังเป็นสีดำเงาล้วนไม่มีลวดลายนะคะส่วนตัวถังน้ำมันก็จะมีเพจ Harley Davidson USA ติดอยู่ที่ถังน้ำมันทั้งสองด้านนะคะเครื่องยนต์ Screamin Eagle 110 Cubic ค่ะ 1,800 cc นะคะเครื่องเดียวกันกับตัว CVO นั่นเองนะคะตัวนี้เป็นตัวเครื่องดำด้วยนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับระบบเบรก ABS แล้วก็ Cruise Control จากโรงงานเลยนะคะสำหรับ Fat Boy S นะคะก็คือเป็นตัวเทพของ Fat Boy นั่นเองค่ะ สำหรับของแต่งก็จะมาพร้อมกับท่อคู่ Vance & Hines นะคะกรอง Screamin Eagle จูนกล่อง Vance & Hines Fuel Pak นะคะแฮนด์สูง 12 นิ้วสีดำค่ะ แคชบาร์ตัวรถเป็นของ HD นะคะคันเบรกเป็นของ HD นะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED นะคะที่ Fat Boy S ให้มาอยู่แล้วนะคะ คันนี้ดำดุเลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับกระเป๋าหนังข้างนะคะ ก้านเกียร์ HD ค่ะคันเกียร์ HD นะคะลูกค้า นี่นะคะถังน้ำมันทั้งสองด้านติดเพจเหมือนกันนะคะคลาดกลางถังน้ำมันก็จะเป็นหนังนะคะแล้วก็ปั๊ม Harley Davidson USA แบบนี้เลยนะคะมีเพจตรงนี้ด้วยค่ะเขียนไว้เช่นเดียวกันเลยค่ะว่า USA นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเกจน้ำมันดิจิตอลนะคะลูกค้าแล้วก็ อันนี้นะคะเป็นฝาถังน้ำมันนะคะเป็นของ HD ทั้งคู่นะคะ รถสวยมากนะคะ คันนี้รถสวยไมล์น้อยค่ะ ใครที่หา Fat Boy S อยู่นะคะ ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะคะ หายากมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะแอดมินเพิ่งเคยขายไปไม่กี่คันเองค่ะลูกค้า สวยงามนะคะสำหรับราคาตารางการดาวน์การผ่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ ลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถทัก inbox เพจของเรานะคะ หรือว่าโทรหาแอดมินได้โดยตรงเลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปกับ Harley Davidson Fat Boy S ปี 2016 คันนี้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ